สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องสาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์มาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มา เบิ่งเมนู แกงอ่อมค่ะ อ่อมหมูเนาะค่ะเนาะที่เห็นอยู่นี่ สิเป็นอ่อมหมูมื้อนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอน คั่วหมูกันค่ะ ก็สิมี ข่าเอ้ยมีตะไคร้ใบบักกูดแล้วก็หมูที่เฮาหั่นเนาะค่ะเนาะ หั่นก็สิหั่นตอนประมาณนี้ล่ะค่ะแต่แต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ คั่วหมูให้สุกก่อนค่ะ พี่น้องเอ้ยอย่าฟ้าวเบื่อเด้อ บ่รู้สิเฮ็ดหยังให้เบิ่งตอนนี้ก็เฮ็ดกับข้าวไปก่อนเนาะค่ะ เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งก่อน มีหยังเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไปค่ะของในตู้ยงตู้เย็นเฮาก็เฮ็ดไป มีหยังเฮ็ดกินเฮาก็หามาเฮ็ดค่ะ อ่อมหมูก็สิมีมันแหน่ ของแซ่บ อ้วน <laughs> ของแซ่บแต่ว่าอ้วนค่ะของแซ่บแต่ว่าอ้วน เดี๋ยวมาใส่พริกกันค่ะ ค่ะอันนี้ก็สิเป็นพริกที่เราตำไว้ค่ะก็สิมาใส่นำกันเลยค่ะคั่วไปพร้อมกันกับหมู หม้อก็เดิงดับเดิงดับอยู่สิขวมบ่ขวมแหละมันบ่ขวมดอกเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ จะได้มีผู้ติดตามหลายๆเนาะค่ะ เฮ็ดอาหารเมนูแบบบ้านๆล่ะค่ะอยู่ง่ายกินง่าย นี่เฮ็ดหม้อหนึ่งก็สิได้กินอยู่ สองมื้อค่ะสองสองคาบเนาะ สิกินได้สองคาบอันนี้เฮ็ดตอนแลงก็สิได้กินตอนเช้านำค่ะประหยัดไปอีก เมนูแบบประหยัดค่ะคันเฮ็ดกิน เดี๋ยวกระถาหมูสุกจังหน่อยก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอา เดี๋ยวเราก็เติมน้ำลงอีกค่ะ เติมน้ำแล้วก็ใส่ผักค่ะ แล้วก็ค่อยปรุงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้หมูก็สุกแล้ว ขัวหมูสุกแล้วค่ะ ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดเนาะค่ะ มันสิได้หอมๆ เดี๋ยวเรามาเติมผักกันเลยค่ะ อากาศก็ร้อนอยู่กับหม้อกับแกง เต็มหม้ออีกแล้วค่ะมื้อนี้ เฮ็ดหน่อยบ่เป็นเนาะ เฮ็ดก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ กะกินสามคนพ่อแม่ลูก เต็มหม้อเลยบัดนี้ มื้อนี้บ่มีลูกโดดค่ะ บ่มีบักพริกอ่อนค่ะ ลืมซื้อมา บักพริกในตู้ก็เบิด ลืม ลืมเบิ่ง บ่ได้กินของแซ่บแล้วค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันค่ะ เติมน้ำลงไปเลย ใส่น้ำหลายก็สิเป็นแกง ใส่น้ำน้อยก็สิเป็นอ่อมเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นแกงอ่อมหมู ผักเฮาก็สิมีต้น อิหยังก่อนนี่ ผักกาด นี่เป็นผักกาด ผักกาดดอกผักกาดอันนี้บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ดอกมันเป็นแนวนี้ไหมคะ ผักกาดดอกผักกาดกระจ่อนบ่ ใช่ผักกาดที่มีดอกเหลืองๆเนาะ เคยมีต้นหอม ผักอีตู ผักชีลาว ประมาณนี้แหละค่ะ ผัก ผักก็ตามใจเฮาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักผักใดก็ใส่ไปเลยค่ะ
นรกคนหลายแต่
นี่เฮาก็
มีหลายขุม
มาปรุงเครื่องกันต่อ
สวรรค์มีชั้นมีมีอยู่เจ็ดชั้น นรกมีตั้งหลายขุม
ใส่ชูรสเลยค่ะ
ขุมหนึ่งน่ะมีแต่คนหลาย วิญญาณบักหลายม่วน
เกลือ แล้วเรามาตวงปลาแดกก่อนบ่ตวงมันสิเค็มเค็ม แต่ขนาดตวงลางเทื่อก็เค็มอยู่ค่ะ
ชั่ว แต่เฮ็ดดีมันมี
นี่ก็สิใส่ทัพพีหนึ่งค่ะ มันบ่นัวเราค่อยมาเติมปลาแดกใหม่ ใส่ปลาแดกใส่เกลือชูรสแค่นี้ล่ะค่ะเครื่องปรุงบ่ได้ยากเลย นี่ค่ะก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จเราก็ปรุงรสแล้วก็เสร็จค่ะเราใส่ผักเรียบร้อยเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่ากินบ่ค่ะพี่น้อง ผักล้วนๆหมูก็ล้วนๆมันๆ ค่ะนี่ก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ค่ะขอบคุณที่มารับชมให้เนาะค่ะเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ ฝากช่องน้อยๆนี้นะเด้อค่ะสาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์ค่ะ ที่ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ